ก็นะครับสวัสดีท่านผู้ชมดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยนะครับซึ่งเป็นแมพที่ พี่เล่นบ่อยในช่วงนี้ด้วยนะครับก็ Plants vs Brainrots นะครับก็วันนี้ มีการอัปเดตนะครับเดี๋ยวมีน้องด้วยนะครับคนหนึ่งจะมาก็มาม่านะครับก็เดี๋ยวไปสอนน้องเล่นกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็จะได้อธิบายให้ฟังด้วยว่าอัปเดตนี้มันมีอะไรบ้างนะครับก็ไปเจอกันในเกมครับ let's go พอพี่เปิดครั้งแรกพี่ได้ใช้นี่เลยนะเว้ย
ไหนเอามาให้ผมถือดิทำอะไรได้อะ
อันนี้ครั้งที่ตี Brainrot 1,000 ตัวจะเพิ่ม damage 100% เป็นเวลา 5 นาที อันนี้
อืม
เพิ่ม lucky 50% นี้ทุกครั้งที่ตี
อุ้ยเอาวะ
50 ตัวจะมีสายฟ้า random ผ่าลงมา 5 ตัว แล้วก็อันนี้เพิ่ม damage พืชในสวนเรา 35% อันนี้ทุกครั้งที่เราใส่พืชเหมือนกัน 3 ตัวจะเพิ่ม damage 15%
อันนี้ดีสุดนะเนี่ยตักกี้เนี่ย
ใช่ไหมพี่ชอบอันนี้ damage เนี่ย lucky ก็งั้นแหละ
อ๋อ
damage แม่งเพิ่ม 35% นะเจ๊นะเว้ยแล้วมาม่ามาดูในนี้นี่เดินตามมาอันนี้ที่มาม่าทำไปก็จะเป็นหาตัวละครที่ มันไม่แสดงแต่มันมีชื่อเขียนอยู่เอามาใส่ให้ครบแล้วเราก็ได้ของ reward บนกระดานเป็น daily reward รายวันส่วนทางนี้มาม่าคิดว่าไงลองตีความดิถ้ามาม่ามองแบบตาเปล่า ดูภาพรวมคืออะไร
ทำอะไรให้มันวะนะมันบอกสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งอะ
อ๋อมันไปทำอะไรให้มันมันถึงได้ให้เสร็จนี่ไงก็คือไออีเวนต์เนี้ยมันให้สำหรับให้เราฆ่า Brainrot ที่เดินตามทางมันจะมีรายชื่อ tier list ที่มันบอกอยู่แต่ถ้าเราจำชื่อไม่ได้เรามาดูทางนี้นี่คือหน้าตา Brainrot ที่เราจะต้องไปทำการเก็บมัน
โอ้แล้วผมไปฆ่ามันตอนไหนวะ
ไม่มันก็เดินมาตามทางไงพืชมาม่ากตีอ่ะมาม่าแค่กด E รับแค่นั้นเองของที่ได้จากไอกิจกรรมนี้ก็ดูตามบนกระดานได้เลยอันนี้ขั้น14พี่ของพี่ได้เป็นเงินได้ระเบิดขั้น15ได้เป็นยาวิ่งเร็วขั้น16ได้เป็นเงินกับยาไอ้บนกระดานเนี้ยมันสามารถรีได้ตลอดเวลารีทุกเวล20อ่ะโดยการใช้เงิน50ล้าน
คือขยันก็แป๊บเดียวเนี่ย
ไม่แค่ auto กด E ไว้ก็จะลืม rebirth แค่นั้นเองและอันนี้มาม่าคิดว่ามันคืออะไร
มาไปชีน
อาเมจีนคือมันสามารถเอาการ์ดอะมารวมกัน3ใบได้มาม่ามีซ้ำอะแล้วมันก็จะมี tier ของการ์ดอยู่อันเนี้ยอย่างเช่นการเริ่มต้นที่มันเปิดออกมาได้ตั้งแต่เริ่มต้นอะมันก็คือ tier 1แต่ถ้าเราการ์ด3ใบมารวมกันมันจะกลายเป็น tier 2แล้วก็ความสามารถพิเศษของการ์ดอะจากตอนนี้พี่
อืม
25% มันจะขึ้นมาอีกเห็นไหมตอนนี้ก็จะเป็น tier 2ขึ้นมาเป็น 30% หลังจากที่มาม่า rebirth ขั้นต่อไปแล้วบอสมันก็จะออกมาแต่ถ้ามาม่าไม่ rebirth ขั้นสุดท้ายบอสมันจะไม่ออกมามาม่าจะต้อง มีแมวอะขั้นท้ายมีแมวยัง
คืออะไรแมวไหน
ต้องใช้แมวตัวใหม่
อ๋อไม่ยังไม่มีเลยขั้นท้ายยังไม่ได้รีคือตัวอะไรอะ
แมวซูชิที่ไม่รู้ว่ามันคือแมวอะไรก็คือแมวซูชิอ่ะเอาไปเลยก็ได้
เข้าดีเข้าดี
และตัวใหม่ที่มันออกมาในซีซั่นนี้ที่เป็นบอสก็คือตัวนี้มาม่าว่ามันเหมือนตัวอะไร
จิงจอกเอ้ยไม่ใช่ดิมันน่าจะเป็นกิมิร่ากิมิร่าแอนไม่ใช่
ไม่ใช่เหี้ยคนละเรื่อง
มันน่า <laughs> ไม่มัน
นั่นมัน hunter ไอ้ที่บ้า hunter สมควรละ
ไม่มัน อันนี้มันเป็นไอ้นี่อะไรอะไรเซเบอรัสหรืออะไรสักอย่างอะที่มันเฝ้าประ
เออใช่ใช่เซบรัสเซบรัส
ที่มันเฝ้าประตูนรกอะเฮ้ยว่าผมได้การ์ดมาเต็มเลยอุ้ย
อะไรมาได้
ไม่รู้ว่ามันเท่ดีก็เลยอุ้ยเฮ้ยโอ้โหต้องของดีแน่ๆเลยอะมาใส่แป๊บ
อุ้ย พี่บอกให้มันทำอะไรได้
เฮ้ยทำไมผมมีการ์ดเยอะจังไง
ก็มันได้จากที่มาม่า rebirth ไง
รี
rebirth
เบิร์ด
ได้การ์ดด้วยใช่
มันมีโอกาสได้ของดีๆไหม
มันมีโอกาสได้ของดีๆไหมมันก็มีการ์ด rare อยู่ชิ้นหนึ่งเอามาเปิดได้นะมันจะเป็นการ์ดที่สุ่มให้มาม่าได้ตัว
ไอ้
secret กับตัว limited อะการ์ดของไฟนาดีก็อยู่เป็นฝูงอะ
หน้าตาเป็นไง อยู่เป็นฝูงด้วย
ต้องอยู่เป็นฝูงเหมือนสัตว์ rare ๆอยู่กันเป็นฝูง
นี่ อุ้ยนี่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ยมันมีหลายสัตว์เลยเต็มไปหมดเลย
เปิด
เว้ยนี่มีวิงอันนี้วิง
วิ่งคืออะไรวะไก่
วิงแซบ
KFC อะนะ
เฮ้ยอุกกาบาตพี่บาม
เฮ้ย
วิดาเมจ
เฮียได้ไอ้นี่ Meteor ว่ะของดีของดี Meteor ยัดเลยใช้ได้ใส่ดิ
เมเทโอ
โอ้ย Meteor epic ด้วยแจ๋ว
และอันนี้คืออะไรดีปะ
อันนี้มันช่วยหาตัว epic อันนี้อ่ะเฮ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
อันนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ5,000อะไรไม่รู้อะ
น่าจะดีอ่ะใส่ไปก่อนพี่ไม่รู้เหมือนกันพี่มองไม่เห็นมันไม่มีข้อความขึ้นให้พี่ด้วยซ้ำอ่ะ
เฮ้ยนี่ damage ตัวไม่
อันนี้ไม้เป็นบอลไม่เอาเปลี่ยนอ๋อ
ดีหรอก
home run home run เมื่อมาม่าตีตัวตายหนึ่งตัวตัวรอบๆจะเหลือเลือด 80%
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ crazy plant crazy ก็คือบ้าต้นไม้บ้าก็คือมันจะช่วยให้ต้นไม้เราบ้าคลั่ง 100% เป็นเวลากี่วินาทีกี่นาทีนั่นแหละ
โอ้ยโหดไปอย่างนั้นนะแล้วอันนี้เราเอาอันไหนควรเอาออก
อันนี้ออกอันนี้ออกอันนี้กากแล้วก็อันนี้กากอันนี้อันนี้ที่พี่บอกไว้
แล้วอันเนี้ย
TO ไง TO ก็คือวางต้นไม้เดียวกัน3ต้นแล้วเราจะได้
ใช่
buff บวก damage 15%
ใช่แล้วเราใส่ซ้ำได้ไหมมันชนกันนะ
มันใส่สการ์ซ้ำไม่ได้งั้นพี่ก็ใส่แต่ damage แม่งใบเดียวกันหมดเลย
อันนี้น่าจะดีมั้ง
อันนี้ slow 50% ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องการ slow อ่ะพี่ว่าเราต้องการให้ brainrot มันเดินเร็วเนี่ย Meteor ระเบิดมาแล้วเนี่ยมาเห็นไหมปล่อยอุกกาบาตลงมาตุ้มมาเริ่มเมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงคร่าวๆประมาณนี้ก็คืออัปเดตนี้เป็นอัปเดตของการ์ดแล้วก็มี
ว้าว
rebirth ใหม่แล้วก็มีบอสใหม่แค่นั้นเองการ์ดพี่ว่าน่าจะอยู่ยาวนะเพราะว่าเอามาขายเป็นแพ็คเติมด้วยซ้ำมาดูดิ
ใช่เหรอ
พี่ว่าน่าจะอยู่ยาวการ์ดอะน่าจะอยู่ไม่เปลี่ยนละ
ถ้ามาอย่างงี้ไม่เปลี่ยนละ
พี่ว่าไม่เปลี่ยน
ถ้าเพราะว่าถ้าคนเติมไปแล้วมันหายมันก็โดนร้อง
มันก็จะร้องเลยอูแวอูแว
ดิ้นเลย
แอวูแอวู
อืม
นี่แล้วก็อันนี้มาม่าไม่รู้ว่ามาม่ารู้หรือเปล่า
เว้ยน้ำยาอาปาเช่
นี่ไอ้สีเขียวคือน้ำยา lucky ใช่ไหมและอันนี้คือน้ำยาอะไร
นี่หรือเปล่าคูลดาวเหนื่อย
อันนี้เพิ่มความเร็ว
สปีด
speed ใช่แล้วเนี่ย
อันนี้เนบูบอย
บูบอยกูว่าแล้วกูเดาไม่ผิดเลยเหี้ยกูนึกในใจแล้วกูต้องตอบกันดิ เอบูบอยได้เลย
หวานหวาน
ไม่อันนี้ brainrot เดี๋ยวดูนะที่กดปุ๊บปั๊บก็คือน้ำยาแดงอะมันทำให้ brainrot ออกมาแบบถี่มากๆออกมาเงี้ยบ้าคลั่งโอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสอนน้องเสร็จแล้วก็ขอบคุณครับที่ท่านผู้ชมนั่งดูเป็นเพื่อนมาม่านะครับแล้วก็นั่งฟังไปพร้อมพี่นะครับก็ถ้าใครได้ความรู้นี้ไปนะครับก็อย่าลืมเป็นมาบอกกันด้วยแล้วก็ใครได้อะไรนะครับก็อย่าลืมมาอวดกันด้วยนะครับในตัวไลฟ์นะครับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ
อ๋ออุ้ย
See you again next time ครับไว้เจอ
ไว้เจอเวลาต่อไป